บทสวดแก้ความหวาดกลัวอรัญเยรุกขมูเลวาสุญญาคาเรวะพิกโวภิกษุทั้งหลายเมื่อเธอทั้งหลายอยู่ในป่าหรืออยู่โคนไม้หรืออยู่ในเรือนว่างก็ตามอนุสเรทะสัมพุทธทงังพยังตุมหากังโนสิยาพึงระลึกถึงพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเถิด ความกลัวก็จะไม่พึงมีแก่พวกเธอทั้งหลายโนเจพุทธังสเสรยยาถะโลกะเชษดถังนราสพังแต่ถ้าเธอทั้งหลายกระลึกถึงพระพุทธเจ้าซึ่งเป็นผู้เจริญแห่งโลกเป็นผู้ประเสริฐแห่งนรชนมิได้ไซาอธาถะธรรมังสเสรยยาถะเนยานิกังสุเทสิตัง ก็พึงระลึกถึงพระธรรมอันเป็นเครื่องนำออกจากทุกข์ที่เราแสดงไว้ดีแล้วเถิดโนเจธรรม,มังเสเรยยาทะเนยานิกังสุเทสิตังแต่ถ้าเธอทั้งหลายระลึกถึงพระธรรมอันเป็นเครื่องนำออกจากทุกข์ที่เราแสดงไว้ดีแล้วมิได้ไซอะทะสังคังเสเรยยาทะ ปุญยเขตังอนุตตรังก็พึงระลึกถึงพระสงฆ์ผู้เป็นเนื้อนาบุญของโลกไม่มีนาบุญอื่นยิ่งกว่าเถิดเอวังพุทธังสรันตานังทรมังสังคันจะพิกโวภิกษุทั้งหลายเมื่อเธอทั้งหลายระลึกถึงพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์อยู่อย่างนี้พระยังวา ชัมพี่ตัดตังวาโลมะหังโสนาเหตุสติติความกลัวก็ดีความหวาดสะดุ้งก็ดีความขนพองสยองกล้าวก็ดีจักไม่มีเลยดังนี้